ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ หงส์แดงลิเวอร์พูลติดต่อเอเจนต์ทาบทามโบโซวิชร่วมทัพแล้ว หงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้ติดต่อสอบถามไปยังตัวแทนของมาเซโล โบรโซวิชกองกลางทีมชาติโครเอเชียของสโมสรอินเตอร์มิลานเพื่อทาบทามมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้แล้ว ซันเดย์มิลเลอร์สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษรายงานออกมาว่าโบรโซวิชมิดฟิลด์ชาวโครเอเชียนั้นกลายเป็นเป้าหมายเสริมทัพในแดนกลางของเจอร์เก้นคล็อปกุนซือของหงส์แดงลิเวอร์พูลสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด นี้ โดยรายงานข่าวระบุว่าเจอร์เก้นคล็อปกำลังมองหาตัวเลือกแดนกลางคนใหม่โดยอาจจะตัดสินใจปล่อยนาบีเกตาออกจากทีมไปหลังจบฤดูกาลนี้ และกองกลางทีมชาติโครเอเชียในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีก็ถือเป็นเป้าหมายที่น่าจับตามองโดยเฉพาะเรื่องของประสบการณ์ที่รับใช้ทีมชาติโครเอเชียมาแล้วถึง ห้าสิบเอ็ด นัดและยิงไปแล้ว หก ประตู โดยโบรโซวิชนั้นมีสัญญาอยู่กับอินเตอร์มิลานถึงปี สองพันยี่สิบสอง ตัวเขาจึงมีโอกาสที่จะถูกขายออกจากทีมเช่นกันหากได้ราคาตามที่สโมสรตั้งเอาไว้ซึ่งเป็นราคาที่ หกสิบ ล้านยูโร หลังจากที่เจ้าตัวย้ายจากดินาโมซาเกร็บตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า จนถึงตอนนี้เจ้าตัวลงเล่นไปแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบหก นัดและยิงไปได้ ยี่สิบสอง ประตู บิ๊กของอาร์เบไลป์ซิกเปิดเผยความจริงเรื่องข่าวลิเวอร์พูลสนใจตีโมแวร์เนอร์ โอลิเวอร์ มินสลาฟ ซี อี โอ ของอาร์เบไลป์ซิกตอบคำถามแบบชัดๆเกี่ยวกับข่าวที่ว่าตีโมแวร์เนอร์นั้นกำลังได้รับความสนใจจากหงส์แดงลิเวอร์พูล พร้อมยืนยันว่าอาร์เบไลป์ซิกนั้นเหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับตัวนักเตะในเวลานี้ โอลิเวอร์ มินสลาฟ ประธานบริหารของอาร์เบไลป์ซิกสโมสรดังแห่งศึกเวทีบุนเดสลีกาเยอรมนียืนยันว่าสโมสรของตนเองนั้นยังไม่ได้รับการติดต่อเพื่อขอซื้อตัวตีโมแวร์เนอร์กองหน้าตัวเก่งของทีมแต่อย่างใด ทั้งจากหงส์แดงลิเวอร์พูลและบาเยิร์นมิวนิก ในช่วงที่ผ่านมาหัวหอกทีมชาติเยอรมนีในวัย ยี่สิบสี่ ปีมีข่าวอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับการย้ายทีมโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับหงส์แดงลิเวอร์พูลและเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก แต่ทว่าล่าสุด ซี อี โอ ของอาร์เบไลป์ซิกได้ออกมาแจ้งอย่างชัดเจนว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีสโมสรไหนเลยที่ติดต่อเข้ามาเพื่อขอซื้อตีโมแวร์เนอร์ ในตอนนี้ไม่มีใครติดต่อมาหาผมเลยแม้แต่คนเดียว ไม่ว่าจะจากเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูล หรือจากคลาวไฮรูเมนิเก้ ประธานสโมสรบาเยิร์นมิวนิก พวกเรารู้สึกแฮปปี้ที่สามารถขยายสัญญาของตีโมแวร์เนอร์ออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ได้ และตัวเขาก็มีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆในช่วงครึ่งฤดูกาลแรก พวกเราเชื่อว่าพวกเรายังคงเป็นทีมที่ดีสำหรับตีโมแวร์เนอร์ สำหรับการพัฒนาฝีเท้าในฐานะนักเตะทีมชาติเยอรมนี โอลิเวอร์ มินสลาฟ ซี อี โอ ของ อาร์ บี ไลป์ซิกให้สัมภาษณ์ สำหรับฤดูกาลนี้นั้น ตีโมแวร์เนอร์ลงเล่นให้กับ อาร์ บี ไลป์ซิกไปแล้วรวมทุกรายการ สามสิบหก นัด ทำไปได้ถึง ยี่สิบเจ็ด ประตู ขอเวลาอีกไม่นานเท่านั้น ตำนานดาวยิงชี้ ลิเวอร์พูลใกล้ได้ตัวแทนซาดิโอมาเน่แล้ว ตำนานดาวยิงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษชี้ หงส์แดงลิเวอร์พูลใกล้จะได้ตัวแทนของซาดิโอมาเน่เต็มแก่แล้ว แต่ต้องอดทนรอเวลาอีกไม่นานนะ เควินฟิลิป ตำนานกองหน้าชาวอังกฤษของแมวดำซันเดอร์แลนด์ อดีตเจ้าของตำแหน่งดาวซันโวของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งปัจจุบันหันมาเป็นนักวิจารณ์เกมลูกหนัง ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ทาคุมิ มินามิโนะ ดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นของหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้น จะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักในแนวรุกของลิเวอร์พูลได้แน่ เพื่อทดแทนการจากไปของซาดิโอมาเน่ ปีกทีมชาติเซเนกัลหรือโรเบโต ฟิมิโนกองหน้าทีมชาติบราซิล ถ้าหากมีคนใดคนหนึ่งย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ไป เพราะเจ้าตัวเป็นผู้เล่นที่มีฝีเท้ายอดเยี่ยมอยู่แล้ว เพียงแต่ยังต้องให้เวลาปรับตัวอีกสักพักหนึ่ง จึงไม่จำเป็นจะต้องลงทุนซื้อแข้งใหม่เข้ามาเสริมทัพตรงจุดนี้ก็ได้ เขาอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเจอร์เก้นคล็อปเพื่อทดแทนตำแหน่งที่ขาดหายไปในแนวรุกแน่ๆ ถ้าหากมาเน่หรือฟิมิโน่ย้ายออกไป คุณต้องใช้ความอดทนให้เวลาเขาอีกสักพัก เขาเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพอยู่แล้ว โดยก่อนหน้านี้ได้มีข่าวออกมาว่า ราชันชุดขาวเรอัลมาดริด สโมสรดังของศึกลาลิก้าสเปน พร้อมที่จะทุ่มเงินเพื่อคว้าตัวซาดิโอมาเน่ไปเสริมแนวรุก เช่นเดียวกันกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก ที่กำลังจับจ้องฝีเท้าของโรเบโต ฟิมิโน ขณะที่เจอร์เก้นคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลได้คว้าทาคุมิมินามิโนะมาจากเรดบูลซาบวก ในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะรอบสอง ด้วยค่าฉีกสัญญา เจ็ดจุดสองห้า ล้านปอนด์ เพราะรู้สึกประทับใจในฝีเท้า ในเกมที่ทั้งสองสโมสรพบกันในรอบแบ่งกลุ่มของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่เจ้าตัวก็ยังทำผลงานในช่วงก่อนหยุดพักหนีโควิด สิบเก้า ได้ไม่เข้าตานัก และยังคงต้องให้เวลาปรับตัวให้เข้ากับฟุตบอลอังกฤษอีกสักพักหนึ่ง ข่าวดีของลิเวอร์พูล อาลิซงเบเกอร์ สลัดเดี้ยงเรียกความฟิตอยู่บ้านได้แล้ว อาลิซงเบเกอร์หายจากอาการบาดเจ็บและกำลังเรียกความฟิตอยู่ที่บ้านของเขา โดยเจ้าตัวพร้อมเต็มที่ที่จะกลับมาซ้อมแบบเต็มรูปแบบในเดือนหน้า จอห์น อัตเตอร์เบิร์ก โค้ชผู้รักษาประตูของหงส์แดงลิเวอร์พูล สโมสรจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้ออกมายืนยันว่าที่ผ่านมา อาลิซงเบเกอร์ จอมหนึบชาวบราซิเลียนของทีมนั้น หายเจ็บกลับมาซ้อมเรียกความฟิตได้เหมือนกับนักเตะคนอื่นๆในบ้านพักของตนเองแล้ว ผู้รักษาประตูชาวบราซิเลียนมีปัญหาที่กล้ามเนื้อตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้เจ้าตัวไม่ได้ลงเฝ้าเสาสามนัด ก่อนที่การแข่งขันจะถูกเลื่อนออกไป เนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างไรก็ตามล่าสุดอลิซงเบเกอร์ สามารถกลับมาซ้อมตามโปรแกรมของสโมสร เพื่อรักษาความฟิตก่อนที่จะกลับมาซ้อมจริงในช่วงเดือนหน้าได้แล้ว จอห์น อัตเตอร์เบิร์กกล่าวว่า เขาได้ส่งวิดีโอมาให้พวกเราดู เรื่องของการซ้อมการกระโดดและก็การออกกำลังกายต่างๆ เราซ้อมร่วมกันกับเขาจนถึงช่วงล็อกดาวน์ โดยทั่วไปแล้วเขาอยู่ในสภาพที่ฟิตสมบูรณ์ ตอนนี้เป็นเรื่องที่เขาต้องซ้อมต่อไปภายในบ้านพัก เหมือนกับผู้รักษาประตูคนอื่นๆ พวกเขาทุกคนมีโปรแกรมส่วนตัวจากฝ่ายฟิตเนส เพื่อที่พวกเขาจะได้ซ้อมและทำงานเพื่อรักษาความฟิตเอาไว้ให้ได้มากที่สุด เช่นเดียวกับนักเตะคนอื่นๆในสโมสรเช่นกัน จอห์น อัตเตอร์เบิร์ก โค้ชผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ ชิลิเบย่าเผย ทราบข่าววงในมาว่าลิเวอร์พูลจ่อหวนซ้อมเดือนพฤษภาคมนี้ เปโดร ชิลิเวย่า มิดฟิลด์ดาวรุ่งของหงส์แดงลิเวอร์พูล สโมสรจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ออกมากล่าวถึงสิ่งที่ตัวเขาได้รับการแจ้งมา เกี่ยวกับกำหนดการในการกลับมาลงสนามซ้อมกันอีกครั้ง กับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันนี้ ทำให้ยังคงมีการประเมินสถานการณ์อยู่ตลอด เกี่ยวกับช่วงเวลาที่การแข่งขันจะกลับมา โดยเปโดร ชิลิเบย่า มิดฟิลด์ดาวรุ่งของหงส์แดงลิเวอร์พูล ได้ออกมาให้ข้อมูลเอาไว้ว่า พวกเราได้รับแจ้งว่า พวกเราจะกลับมาซ้อมกันในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม ชิลิเวล่ากล่าวกับเอสตาดิโอเดปอร์ติโบ สื่อชื่อดังของประเทศสเปน หลังจากนั้นมันจะมีการซ้อมกันเป็นกลุ่มอีก สามถึงสี่ สัปดาห์ ถ้าหากพวกเราสามารถทำแบบนั้นได้ พวกเราจะสามารถกลับมาแข่งขันกันในเดือนมิถุนายนนี้ พวกเขาจะดำเนินการในเรื่องนี้ไปทีละขั้น เพราะจากสถานการณ์ที่คุณเห็นอยู่ในตอนนี้ กว่าที่จะสามารถไปถึงขั้นนั้นได้มันยังเหลือหนทางอีกยาวไกลเลยทีเดียว แน่นอนว่าคุณจะต้องทำหน้าที่เหมือนกันกับทุกคน คุณต้องคิดถึงความรู้สึกของคนอื่นๆ กับแนวทางนี้ถ้าหากมันเป็นไปได้ด้วยดี มันก็จะเป็นเรื่องดีที่สามารถทำแบบนั้นได้ เปโดร ชิลิเวยา นักเตะดาวรุ่งของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้น จะสามารถกลับมาเตะกันอย่างเต็มรูปแบบในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ได้หรือเปล่า อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าหากคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละสามรอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเรา ที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ